วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 นะคะ ตอนเย็น เอ๊ะ
อืม
อาหารหลังอาหารเย็น <laughs> พ่อกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ
อืม ไม่กินยา
พ่อกินโจ๊ก พ่อกินโจ๊กใส่ไข่ ใส่ไข่ตุ๋นนะคะ กินอิ่มแล้ว ตอนนี้
ยังไม่กินยา
กำลัง จะกินกล้วยกับยาหลังอาหารนะคะ
ไปกินยา
<laughs> เดี๋ยวพ่อมีน้ำล้างมือด้วยนะคะ นี่น้ำล้างมืออยู่ตรงนี้นะคะ <laughs>
อืม
พ่อมีน้ำเต้าหู้กับชามะนาวนะคะ กินหลังอาหาร พ่อล้างมือละล้างมือละ <laughs>
อืม
เอาหยิบถ้วยยามาเตรียมละ เก่งจัง หยิบถ้วยยามาเตรียมแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวใส่ยาอ่ะ เดี๋ยวเทให้นะ เทนะ นะ เท แบ่งยัง แบ่งกล้วยยัง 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 ไปกินก่อนนอน
อืม พี่ก็นะ ไหนยาอ่ะ
โอเค ไหน เอาแบ่งยังอ่ะ แบ่งกล้วย แบ่งครึ่งยัง แบ่งครึ่งกล้วยยัง แบ่งไว้กินก่อนนอนอ่ะ แบ่งยังอ่ะ เทเลยนะ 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 เทแล้วนะ เทแล้ว 3 เม็ด ป้องเร่งลงไปแล้ว ตักกินเลย เดี๋ยวไว้กินก่อนนอนด้วย
อืม
เปิดกล้องอยู่นะ ถ่ายกล้องอยู่นะ
อืม ก็ใส่ก็
ใช่ ถ่ายอยู่ ก็พ่อบอกว่าอยากถ่ายตอนกินกล้วยไง
อืม
คนเก่ง คนเก่ง
ไหนยา
เทใส่แล้วไง เทใส่ให้แล้ว
ไหน
นี่ไง นี่ เออ เออ ตัก นั่นน่ะ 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 โกยโกย นั่นน่ะ โกยอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ มา มันตักให้ มันป้อนให้มา จะได้เร็วๆ ให้มันป้อนหรือตักกินเอง นั่นแหละ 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 อุ้ยหลุดกดยาหลุด
หมดแล้ว
ไหนมาตักให้ วิวิวิ
ถามว่า
โอ้ โอเคพอละกล้วยเหลือน้อยเดียวละไปกินก่อนนอน เก็บแล้วนะกล้วย เอ ล้างมือยัง ล้างมือยัง
No.
เอาน้ำล้างมือแล้วใช่ไหม
นั่ง
เราจะ
เปิดน้ำ
น้ำ
อืม อืม รู้สึกเลย
กินเสร็จแล้วนะ
ไอ้ผู้กล้วยมันเลย
พ่อแหละคุก
ฮะ
พ่อคุกเองอ่ะ
ที่มันด้วย
ไม่ได้กิน
ที่
พ่อกิน
ประมาณนี้นะ
นี่เออน้ำเต้าหู้กับชามะนาวอยู่นี่ มีน้ำเต้าหู้กับชามะนาวฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ยังเสียไม่ได้ไม่กิน
โอเค
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
พ่อทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะให้ชุดหนึ่ง
จะเสร็จแล้ว
ยาพ่ออีกชุดหนึ่ง
อีกชุดนึงเนี่ย
ก่อนนอน
อยู่นู่นในห้องนู่นแล้วกินในห้อง
นี่เดี๋ยวไม่เอาไป
ไม่ใช่อยู่ในห้องก็ถือไปกินในห้องไง
อืม
ยาอยู่ในห้องยาก่อนนอนน่ะ
เอาไปแล้ว
ยาก่อนนอนอยู่ในห้อง ก็ไปเอาในห้อง
อืม
ยาก่อนนอนอยู่ในห้องจ้า
เอายาไปไหน
อยู่ในห้อง เม็ดเดียวอ่ะเม็ดเดียวอ่ะ
ไปแล้ว
ก็เดี๋ยวถ้วยเข้าไปไง ก็เดี๋ยวตอนพ่อเข้าห้องก็เอาถ้วยกล้วยเข้าไปกินกับยาก่อนนอนในห้อง
เดี๋ยวรู้ยารู้กล้วย กล้วยมีอยู่ในยา
มีเอ้ไม่เดี๋ยวไว้กินกับยาก่อนนอน อันนี้กินไปแล้วอันนี้ไว้กินกับยาก่อนนอน
เห็นว่ากล้วย
พอดีแหละคำหนึ่งอ่ะสองคำ
เดี๋ยว
อันนี้ไว้ไปกินในห้อง
เดี๋ยวให้ลูกชายไว้นะ ไปไว้ ห้อง ชุดนะ เดี๋ยว มันไปเองใช่ไหม
ใช่
โอ้ยอย่าชุดนะ ผม มองไปละ
<laughs> กินน้ำเต้าหู้ป่ะเนี่ย ถ้าไม่กินเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะ คุณพ่อจ๋า พ่อจ๋าง่วงนอนหรือเปล่า ง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
หนังสืออะไรจะยิ้ม
หนังสืออะไรอ่ะ
เสื้อยา
ฮะ
เสื้อตา
เจ้าตา ทำไมอ่ะ
ที่มันใจ
ไหนอ่ะ
ที่มันใจ
มันใส่เสื้อใคร
เสื้อ เสื้อผ้า
ไม่ใช่ เสื้อพ่อก็เสื้อพ่อสิเสื้อมันก็เสื้อมันเด้
เออ
มันก็ใส่เสื้อของมันพ่อก็ใส่เสื้อของพ่อเสื้อใครเสื้อมัน <laughs> เอาไม่ร้อนเหรอนะใส่เสื้อตั้งสามชั้นสี่ชั้น
สามร้าน
<laughs> สามชั้นอ่ะอ่า
เดี๋ยวไป
เออ
เดี๋ยวไปฉันนะ
โอ้ยแค่นี้พอแล้วใส่เยอะร้อน
เออ
เดี๋ยวดึกๆเหงื่อออก
สามชั้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินยา
กินยาเสร็จแล้ว
ยา ยารักงูยังไม่กิน
จ้าเดี๋ยวก็กินนะ เดี๋ยวก็กินน้ำเต้าหู้ อุ้ยใครเอ่ยสวัสดีค่ะ
มาเองอ่ะ
คุณฮุกกี้ โอ้ยให้ ผลไม้มีลูกตาป่ะเนี่ย ให้ตัวอะไรมาเนี่ย ให้ตุ๊กตามาตั้งหลายตัว พ่อจ๋า คุณฮุกกี้ เอ้ยคุณ HUKY อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ พ่อจ๋ามีคนให้ตุ๊กตามาตั้งหลายตัว
อืม อืม
เออ <laughs> ชูสองนิ้ว
เออ
พ่อชูสองนิ้วให้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะ
เออไม่บอก
<laughs> หยอดตาไหมเนี่ยจะมองเห็นไหมเนี่ยหยอดตา หรือว่ากินก่อนกินน้ำก่อนค่อยหยอดตาหรือว่าไปหยอดตาในห้อง ฮะ จะให้หยอดตาตรงนี้หรือให้ไปหยอดตาในห้อง ในห้องนอนอ้ายหลับแล้ว เย่เย่เย่มีคนจะหลับแล้วเย่เย่เย่ อะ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 
เดี๋ยว พ่อจะไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวไป
ไปไหน
จะไป กินยานอนหลับ อย่างหยุด ได้หลับ
ไม่แล้วน้ำเต้าหู้กับชามะนาวไม่กินแล้วใช่ไหม
ยังเอาไปกินเลย
อ๋อจ้ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะโอ้ยพ่อหลับแล้วพ่อหลับแล้ว เหมือนจะมีคนหลับเหมือนจะมีคนหลับอุ้ยจุกกระเด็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 ก
หกแล้ว หกแล้ว
พ่อหลับแล้ว พ่อหลับแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล หลับยังครับหลับยังครับต้องเด่งต้องเด่ง เดี๋ยวจะเข็นไปที่ห้องแล้วนะ ไปที่ห้องเปล่า ไปห้องเปล่า ไปห้องนะ ไม่กินอะไรแล้วใช่ไหม
กินยา
กินยาเสร็จแล้ว
ยาอย่างจุดนะ
ก่อนนอนไง น้ำเต้าหู้เก็บแล้วนะ
อ้าว เฮ้ย ไอ้นั่น พ่อยังไม่ได้กิน
<laughs>
กับ น้ำ
อุ้ย
พ่อยังไม่กินครับ
<coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอนข้าง Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้ำอะไรอะ สวัสดีค่ะน้ำแฟนพี่ภาคค่ะ น้ำ สวัสดีค่ะน้ำแฟนพี่ภาคค่ะพ่ออ๋อ พ่อพี่ภาคมา
อืม
พี่ภาคมาทักทาย
อืมเดี๋ ยวก่อนถอยหลังอ่ะ
จะถอยทำไมเดินหน้าดิพ่อถอยไปติดไมโครเวฟแล้วน่ะ
ยกมือให้
ชูสองนิ้ว เอ๊ะนี่ไง
ไหนอ่ะ
เฮ้อ นี่ไงพี่ภาคอยู่ในโทรศัพท์นี่ไง
มีกี่รูป
ให้สองนิ้วมาด้วยให้สองนิ้วมาด้วย
มันจะมองเห็น
เนี่ยเขาเห็นพ่ออยู่เขาดูพ่ออยู่
ไม่มองไม่เห็น
<laughs> นี่อยู่ในจอนี่ไง พ่อชูสองนิ้วให้เก๋ <laughs> ชูสองนิ้วให้ สวัสดีค่ะนะ
อะไร อะไรดำเมื่อกี้ ที่อะไร
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อ
อะไรที่ อะไรเรื่องที่ แม่ป่า
ฮะ
กล่าวบอกแกมาแล้ว
<laughs> กินป่ะเนี่ยน้ำเต้าหู้กินไหมเนี่ยกินไหมกินไหม
จริง
กินไหม กินเปล่าไม่กินเดี๋ยวจะพาเข้าไปนอนแล้วนะ หรือว่าจะเข้าห้องน้ำบ้วนปากก่อนไหม ฮะ
ข้าวสาร
ฮะ
ข้าวสาร
ฮะ
ข้าวสาร
<laughs> จุ๊บที
แล้วก็กดไป
<laughs> พี่ภาคบอกจุ๊บที ว่าพี่ภาคบอกจุ๊บที พ่อหลับแล้ว มันจะพาพ่อไปนอนแล้วนะถ้าพ่อหลับอ่ะ พ่อ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะก็รออ่ะพ่อจ๋าเอ้ยเยอะ หลับจริงป่ะเนี่ย อ้าว พ่อ
นะ
หลับหรือยัง
นะ นะ
เมื่อกี้พ่อจะไปนอนเปล่า
ไป
ฮะ
ทำได้ยี่เลย เอายาให้กินก่อนเลย
กินไปแล้วเดี๋ยวเหลือแต่
ก่อนนอน
อยู่ในห้อง
ก่อน
อันนี้พ่ออยู่ในห้องครัวนะเนี่ย
ก่อนนอนนะ
พี่ภาคบอกว่า นอนพ่อนอนไปนอน <laughs> พี่ภาคบอกว่านอนพ่อนอนไปนอน <laughs> พ่อหลับ3 ทุ่มเลย <laughs> 3 ทุ่มแล้ว พ่ออะอะอะ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณพี่ภาคนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณคุณ HUKY นะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลย
หรือว่าปิดไปนะ
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ
หรือว่าปิดไป
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
เออ
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพาพ่อเข้านอน
มันไม่ พอแล้ว